สวัสดีค่ะ แล้วก็มาถึงคลิปที่สองนะคะ คลิปนี้ขอแนะนำตัว Medileen Anti acne นะคะ ตัวที่กำจัดสิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวสิวอุดตัน สิวฮอร์โมน สิวสเตียรอยด์หรือว่าสิวแบบ เอ่อผดผื่นอะไรนะคะ คือเอาอยู่หมดเลย เพราะว่าของเขาเนี่ย เดี๋ยวให้ดูรีวิวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อนะคะ ก็คือนี่ค่ะ คือรีวิว อันนี้คือเป็นสิวแบบอักเสบเต็มหน้าเลยนะคะ คือดีขึ้นได้ภายในหนึ่งเดือนนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสิวแบบ เอ่อ ฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็แบบ คือสิวผด แล้วก็สิวแบบอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ประเด็นเด็ดคือเนี่ย อันเนี้ยที่จิ๊บใช้แบบใช้คนลองจริงๆนะคะ จากคนที่เขาแบบผิวติดสเตียรอยด์นะคะ ก็คือ หายค่ะ หายขาดเลยนะคะ ภายในหนึ่งเดือนก็คือสิวรอบปาก แล้วก็ตรงนี้หายหมดเลย โอเคกันหมดแล้วก็ประเด็นหลักเลยนะคะ ที่มันทำได้ดีมากๆเลยคือสิวที่หลังนะคะ สิวที่หลังเนี่ยเนี่ยค่ะแบบผู้หญิงคนนี้นะคะ คือเป็นสิวที่หลังเยอะมากนะคะ ใช้เวลาในการรักษาสิวที่หลังเนี่ยสองอาทิตย์นะคะ ส่วนผู้เดี๋ยวจะมีรีวิวออกมาเยอะมากเหมือนกันนะคะ เรื่องสิวที่หลัง เพราะว่าให้ลองไปใช้แล้วเขาก็ไปใช้กับสิวที่หลังกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปรากฏว่าหาย ทำไมมันถึงหายนะคะ เราต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีสารอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ สเตียรอยด์หรืออะไร หรือว่ากรดวิตามิน เอ อะไรนะคะ คือสารที่เราใช้เนี่ยชื่อว่าเรตินอลดีไฮด์นะคะ และเรตินอลดีไฮด์เนี่ยในไทยเนี่ย จิ๊บก็ไม่กล้าพูดนะว่ามันจะมีหรือไม่มี แต่ว่าคิดว่าน้อยมากนะคะ ที่จะเลือกสารตัวนี้มาใช้ เพราะว่ามันค่อนข้างมีราคาสูง แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถผลิตเรตินอลดีไฮด์ได้นะคะ ก็เราก็ทั่วโลกเนี่ย มีแค่เจ็ดแลบเท่านั้นนะคะ ที่ผลิตเรตินอลดีไฮด์ได้ แล้วก็แลบแลบที่ผลิต Medileen เนี่ยก็คือหนึ่งในเจ็ดที่ผลิตเรตินอลดีไฮด์ได้ เรตินอลดีไฮด์เนี่ยมันทำงานในการแบบเข้าไปยับยั้งการสร้างต่อมไขมันนะคะ ให้ต่อมไขมันมันทำงานดีขึ้นแล้วสิวมันก็จะแบบยุบ แล้วก็รอยแดงรอยดำคือ มันเป็นตัวที่แบบ มันเป็นตัวที่แบบว่าเอ่อ ให้ผลแบบใกล้เคียงกับกรดวิตามิน เอ เลย แต่ว่าไม่ซึมเข้ากระแสเลือด แล้วก็ไม่แสบไม่คันไม่ลอกนะคะ ก็คือผ่านอย.นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าเรตินอลดีไฮด์มันถ้าเรียกกันง่ายๆคือมันเป็นอนุพันธ์ของกรดวิตามิน A นะคะ แต่ว่าไม่ใช่กรดวิตามิน A ก็คือว่าใช้ไปเนี่ยสิวจะแบบ ยุบง่ายมากแล้วมันก็แล้วมันเป็นแค่อนุพันธ์ของกรดวิตามิน เอ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการแพ้แสบแดงอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะช่วยแบบไม่ใช่แค่ว่ามันจะทำให้สิวหายแค่ในเวลาแบบสั้นๆหรืออะไรนะคะ แต่ว่ามันเข้าไปแบบคือทำลายแบบเอาทำลายแล้วทำลายโคนแบบสิวเลยดีกว่านะคะ เพราะว่ามันลดลดการแบบสร้างต่อมไขมันทำให้หน้าเราไม่มัน แล้วก็ลดรอยแดงลดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันรักษาได้ตรงจุดมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันสิวสิวแบบหัวหนองหรือสิวอะไรนะคะ ก็คือหายหมดแน่นอนนะคะ ก็อย่างที่ให้ดูจากรีวิวเนาะคือ เอ่อรีวิวพวกนี้ไม่ใช่แบบรีวิวที่แบบเซฟรูปตามอินเทอร์เน็ตมาทำนะคะ คือมีผลวิจัย คืออย่างที่บอกว่าหลังคือตอนนี้เราขายแต่แบบงานที่ที่มีผลวิจัยรับรองเท่านั้นนะคะ ก็คือ ถ้าถามจิ๊บว่าอย่าง growth factor เนี่ยกับหอยทากอะไรดีกว่ากันนะคะ ก็ต้องเป็น growth factor อยู่แล้ว เพราะว่ามันคือเซลล์มนุษย์นะคะ ไม่ใช่แบบสัตว์ เนี่ยค่ะ คือแบบดูชัดๆเลยว่าสิวเนี่ยแบบหายแบบเกลี้ยงมากๆเลยนะคะ ก็ อย่างเงี้ยเป็นสิวที่แบบหน้าผากอะไรเงี้ยก็หายนะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูรีวิววันนี้อีกสำหรับคนที่เขาใช้ตัว growth factor แล้วเขาเลเซอร์หน้ามาหน้าไหมนะคะ พอดีขอแทรกในคลิปนี้นิดนึง อันนี้ค่ะ คือหน้าไหม้เพราะ growth factor นะคะ แล้วเขาก็ดีขึ้นแบบ เนี่ยดีขึ้นภายในหนึ่งเดือนนะคะ ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันเห็นผลค่อนข้างชัดเจนเลยไม่ว่าจะเป็นรอยแดงรอยดำหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็คือว่าถ้าอยากจะใช้ยาที่แบบรักษาสิวเนี่ยที่ที่แบบปลอดภัยจริงๆ แล้วก็ไม่มีสเตียรอยด์แน่นอนนะคะ แล้วก็ ต้องบอกก่อนเลยว่า มันมันแปลกกว่าตัวอื่นแน่นอนค่ะ เพราะว่า หนึ่งในเจ็ดแลบ ทั่วโลกเนี่ยที่ผลิตได้มีแค่เจ็ดแลบนะคะ และหนึ่งในเจ็ดแลบก็ผลิตให้ Medileen นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมั่นใจได้เลยว่าสินค้าเราเนี่ยไม่ได้ชนกับแบรนด์อื่นแน่นอน แล้วก็ถ้าแบรนด์อื่นบอกว่าผลิตเรตินอลดีไฮด์ก็อย่าลืมถามแบบ ประเทศหรือว่าแลบที่ผลิตมาด้วยนะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเนี่ยรายละเอียดมันจะแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวจิ๊บจะค่อยๆทยอยอัดเนาะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ